สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยัยสองจะพาทุกคนมาไต่หอคอยที่ยิ่งสูงยิ่งรวยกับ map Gear Tower ที่เราจะต้องสะสมเงินเพื่อแลกกับพรมวิเศษ ปืนเลเซอร์ ไปจนถึงเมนูแอดมินแต่กว่าจะได้เงินมากพอต้องปีนหอคอยแบบเลือดตาแทบกระเด็นและที่สำคัญใครสะดุดเมื่อไหร่ กลับไปเริ่มใหม่เลยจ้า ไม่ร้องก็ไม่ใช่ยัยสองแล้วค่ะ จะไปถึงจุดสูงสุดได้ไหมไปดูกันเลยจ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ มือตบเหรอ อุ๊ย โอ๊ย พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้าทอดมาก โอ๊ย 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 อีบ้า อีโรคจิตเอ้ยกูไม่ทำอะไรพวกมึงก่อนอีบ้า อันนี้ก็จะเป็นของที่ซื้อได้ในเกมนะคะ ก็จะมีพรมวิเศษ มือตบหยุดเวลานะคะ มีค้อนที่เอาไว้ใช้แบน แล้วก็มีมือตบเรนโบว์นั่นเองจ้า อันนี้ก็จะเป็นของที่เราสามารถซื้อได้นะคะ ก็จะมีพรมวิเศษ มีเมนูแอดมิน แล้วก็มีปืนเลเซอร์จ้า อันนี้อะไรต้องเป็นการคูณเลขเข้าไปก่อน แล้วก็เปิดขึ้นมาโอเค โดดดึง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 ไปก่อนเลยนะทุกคน ได้เงินมาแล้วนะคะ เหยียบปุ่มแล้วก็ได้เงินมาเลย อันนี้อะไรอ่ะ หอคอยแมวหรอหรืออะไร อุ้ย คนคิดเนาะมันก็ช่างสร้างนะคะ สงสัยจะเป็นทาสแมวแน่ๆเลย มาค่อยๆขึ้นไปเลยหวังว่าจะไม่มีอุปสรรคอะไรมาขวางกั้นเราข้างหน้านะเด็กๆ ฮึบฮึบ เอ๊ะ
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
อ๋อ มึงมาแล้ว อ๋อ มึงมาสิ มึงมาสิ ฉันก็มีมือเรนโบว์จ้ะ นี่ เห็นไหมล่ะ พอจะซื้อ rainbow pack ยังไงล่ะ แกมาแกจะโดนฉันฟันแน่นอนนะยะ เอ้ยเรามีเงินอยู่ 9,500 บาท เดี๋ยวเราต้องไปสะสมก่อนเพิ่ม มานี่เร็ว มา โอ๊ย โอ้โห ยังไม่หัด โอ้โห มึงอย่ามุ่งร้ายกันเกินไปได้ไหม เธอโซ โอ้ my god ทำไมทุกคน เฮ้ย ทำไม โอ๊ย ไอ้ห่าเอ้ย นาแมวเกิร์ลอ่องเก๊ะมากเลยอ่ะเธอ โอ๊ย ใครมันดันหลังกูอยู่ อะไรอ่ะ ทางลับเหรอ ลงไปสิ สีอะไรวะ สีอะไรวะ สีอะไร สีเขียวไปสีเขียวสิ ไปสีเขียว โอ๊ย โอ๊ย อีนี่ โอเค โอเค น้ำเงินก็ไม่ได้ แดงก็ไม่ได้ หรือว่าจะเป็นเขียว โอ๊ย นามยามเกลือองเกะ โอ๊ย รูมิ โอ๊ย ไปกันต่อ ไปกันต่อ มึงใช่ไหมที่จะมาแกล้งฉัน ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมมาแกล้งทำไม มาแกล้งเพื่ออะไรโอ๊ยเธอฉันเหมือนมีศัตรูอะแกไอคนเนี้ยมันมาทำลายฉันทำไมอะคนเนี้ยเธอเห็นปะ อะไรคะยิงยังยิงไม่เป็นเลยยิงยัง ดามยอมเกอโอเค <laughs> เกะบ้านกสิ อีนี่ ใครโอ๊ยมันดึงใครดึงฉันมันจะมาทำลายฉันหรอเราอย่าเพิ่งปีกกล้าขาแข็งมากเรายังไม่มีเงิน มีคนเอากล้วยมาวางบนพื้นมีคนเอากล้วยมาวางบนพื้น2 คูณ 18เท่าไหร่เฮ้ย Oh my goodness ใครให้พลังพิเศษกับฉัน Oh my god Oh my god ฉันบอกแล้วคนเราอ่ะมันต้องมีน้ำใจ อุ่มเกะ อะไรของมึงลงไปก่อนค่ะเนาะใครมันเอากล้วยดิบมาวางวะกูงงไปหมดเปลือกกล้วยเนี่ย
My mommy said no more skibidi toilet.
กินก็ไม่ยอมไอ้นี่เลย อะไรของมึงอะไรของมึงคะ มาสิมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
She was a
<laughs> ความรู้สึกของที่โดนแกล้งนี่ก็ช่างดีงามเหมือนกันนะคะขึ้นกัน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 ไหนดูซิว่าข้างบนจะมีอะไรอยู่โอ้ยขี่พรมกันเป็นบ้าเป็นหลังอีพวกนี้ฉันเบื่อ ฉันต้องการความ privacy ฉันต้องการความเป็นส่วนตัวอีพวกบ้าโอ้ย โอ้ยอะไรของมึง โอ้ยปั๊มเงินนะคะตอนนี้ได้ 11,000 บาทแล้วเราไปดูห้องต่อไปอันนี้คืออะไรโชคดีนะเนี่ยเรามีเส้นมีสาย นี่ 13,000เวอร์อันนี้นี่ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ หอปั๊มเงินอย่างนี้ก่อนเลยค่ะอันดับแรกปั๊มเงินก่อนจึงไหนไหนมันก็ไหนไหนแล้วปั๊มเลยค่ะ จบนะคะปืนไหมปืนไหมปืนไหมปืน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  ไปค่ะ ฉันขอลองยิงหน่อยสิ อุ๊ยขอโทษนะลูกสาว Rainbow Troll Pack นะคะ แพ็ค Rainbow จะมี 3 อย่างจะมี Rainbow Slab เป็นดาบ วงแหวน <laughs> วงแหวนสีลุงอันนี้น่าจะกระโดดสูงหรือเปล่า ขอซื้อหน่อยละกันนะคะไหนๆมันก็ถูกด้วย ซื้อไปเลยนี่แน่1แมตช์มาอีคนเนี้ยมึงหลายรอบแล้วนะ มึงคะ หลายรอบแล้วนะ เฮ้ยหลายรอบแล้ว ตัวละครสีดำเมื่อกี้หลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ นี่ไงล่ะคะ นี่ไงล่ะคะ นี่ไง นี่ไง เราจะขึ้นให้เร็วขึ้น ฮึบ ฮึบ ไปค่ะ ฮึบ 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 ใครวางกล้วยตรงนี้ ฉันไม่ได้จะฆ่าเธอ ฉันมาช่วยเธอ กูจะได้ขึ้นไปถึงข้างบนไหม ความน่ารักของเราคือมีคนมาป้องกันเราด้วย เธอเห็นปะ มีคน อุ้ย อะไรวะ มีคนมาให้พลังพิเศษป้องกันแก่เราเธอ เธอโคตรจะสับ ฉันเจอตัวกล้วยแล้ว มานี่ มานี่ จะไปไหนจะไปไหนฮะ อยู่เฉยๆ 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 รับรองว่าจะไม่ทำอะไร เมื่อกี้เธอวางเปลือกกล้วยใช่ไหมนะคะ วางเปลือกกล้วยหรอไปก่อนหนึ่งแมตช์ลูก ลูกสาวแม่ อุ๊ยใครเปลือกกล้วยแม่งอุบาทมากเลยอ่ะเธอเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไร อุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ ระเบิดเหรอจ๊ะ โอ๊ย โอ๊ย กูก็นึกว่าจะเป็นระเบิด ใครบังอาจมาวางระเบิดใส่หน้าฉัน แกใช่ไหม อีหัวเหลืองใช่ปะอีหัวเหลืองใช่ปะมั่นเนาะอีหัวเหลืองอะมั่นจริงๆ มั่นเหรอมึงมั่นเหรอ นี่ไงหัวเหลือง ตัดผม บริการตัดผมค่ะ บริการตัดผม บริการตัดผม นี่ไงตัดผม บริการตัดผม บริการตัดผมค่ะ อีหัวเหลืองไปก่อนหนึ่งแมตช์ค่ะ บริการตัดผมค่ะ อีหัวเหลืองไปก่อนหนึ่งแมตช์บริการตัดผม อุ้ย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 อะไรอะอะไรอะ มีวิญญาณลายอยู่ที่นี่ด้วยเหรอคะมึงดูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันไม่ได้แล้วนะ นี่มันเป็นเรื่องของภูตผีปีศาจแล้วอะฉันไม่อยากยุ่งจริงๆนะ ไม่เล่นมาค่ะไป เดี๋ยวเราขอขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันนะ มึงนี่เองที่เป็นคนปาระเบิดใส่กู ใช่ไหม อุ้ยสวรรค์ลงโทษมากเจ โอเครับเงิน อุ้ยนี่มืออะไรอะมือตบอะไรเนี่ย <gasps> ขอลองได้ไหม ก็แรงอยู่นะ เอาจริง I'm done hiding now I'm shining like a Barnaby ลุงมีเวอร์ชันนี้เป็นแบบแปลกๆนะคะ พระเจ้า What the hell มันเกิดเหตุการณ์ประหลาด เธอ ฉันโดนควบคุมจิตใจ จีนเกร เธอฉันโดนจีนเกรควบคุมจิตใจ ใครแกล้งอ่ะ โอ๊ย Oh my goodness What the hell was that? Please help me please ช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากเป็นแบบนี้ฉันโดนควบคุมจิตใจ เธอดูฉันไม่สามารถลงได้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเธอฉันไม่ได้ขยับนะ แก ใช่ไหม นี่นะ yes ฉันจะจัดการแกซะ เราจะจัดการทุกคนเลยคอยดูสิไปก่อนหนึ่งทีค่ะฮึบ ตวัดดาบแกว่งไกวฮึบอัพซะ yes ฉันจะจัดการพวกแกให้หมดทุกคนเลยโดยเฉพาะแกอีกี่ผม ตายไปซะ ตายไปซะ ฉันลอยได้แล้ว ฉันคือตัวแม่ของที่นี่ อีพวกชอบแกล้งเพื่อนสิไหม อะไรออกแล้ว ฉันจะจัดการคนให้หมดเลยยังไงล่ะคะยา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 ซะ ยา นี่ยังไงล่ะ รู้สึกดีชะมัดเลยนี่คือร่างแท้จริงของฉันสินะพอกันทีอะไร นี่นะมายิงสลิงอะไรเอ่ยขี่พรมต่อหน้าฉันได้ยังไงกันนี่นะ Oh my goodness ฉันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสรรพสิ่งนี้แล้วนี่คือ ขอโทษนะคะเมื่อกี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเหรอคะพอดีว่า จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ <laughs> จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะทุกคน Nothing beats that holiday สักแป๊บนึงนะคะ Oh my god ใครทำฉันอ้วนใครเพิ่มน้ำหนักให้ฉันคะ พอกันทีกับความอยุติธรรม พอกันที ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วพวกแกคงชินแล้วสินะกับการแกล้งคนอื่นพวกเธอแกล้งคนอื่นได้เก่งมากเลยนะ พวกแกชอบแกล้งเพื่อนกันมากนักใช่ปะ มันคงเป็นนิสัยที่แก้ไม่หายสินะคะแก อาจจะมีพลังพิเศษ แต่ฉันมี Robux เว้ย Make it happen. Explode all. Explode all. Explode all. ก็ลองดูกันเลย เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับหอคอย Gear Tower แห่งนี้ บอกเลยนะคะว่าถ้าพูดธรรมดาเนี่ยคงจะไม่รอดแน่นอน แต่โชคดีนะคะ ที่เรามีพลังวิเศษ และก็การแก้แค้นอันแสนหอมหวานรอเราอยู่ ใครที่มั่นกับเราในตอนแรก ตอนสุดท้ายก็คือตุยทุกคนค่ะ ด้วยอำนาจบารมีแห่ง Robux จงมาสถิตกับท่าน ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับยัย2ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ